สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆ ไปอ่านออกเสียงกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แบบหัดอ่านภาษาไทยค่ะแล้วเปิดมาค่ะเด็กๆ เปิดมาหน้า 12 และ 13 ค่ะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆมาอ่านสระเอือนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆชี้ตามแล้วก็พูดตามด้วยนะคะ รอเอือเรือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ สอเอือเสือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะเขือ ต่อมาข้างล่างนะคะ ตออาตา ฮออะฮะ ดออูดู รอแอแล มออะมะ ขอเอือเขือ ตาฮะดูแลมะเขือ ตาฮะดูแลมะเขือ เดี๋ยวเราไปเริ่มหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ลอเอือเรือ มออีมี ลอเอือเรือ มีเรือ มีเรือ ออาอา สออัวสัว มออีมี ลอเอือเรือ กออะกะ พอแอแพ อาสัวมีเรือกะแพ อาสัวมีเรือกะแพ ต่อมานะคะ จอเอือเจือ จอเอือเจือ ตออาตา จอเอือเจือ ตาเจือ ตาเจือ ตออาตา จอเอือเจือ มออีมี รออำรำ ยอไอใย กออะกะ มออะมะ ฟอไอไฟ ตาเจือมีลำไยกะมะไฟ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตาเจือมีลำไยกะมะไฟ บรรทัดต่อไปค่ะ ขอเอือเขือ ขอเอือเขือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะเขือ ขอเอาเขา จออะจะ นออำนำ มออะมะ ขอเอือเขือ มออามา ทออำทำ ออะอะ รอไอไร เขาจะนำมะเขือมาทำอะไร เขาจะนำมะเขือมาทำอะไร บรรทัดต่อไปนะคะ สอเอือเสือ สอเอือเสือ มออีมี สอเอือเสือ มีเสือมีเสือ พออูภู ขอเอาเขา มออีมี สอเอือเสือ ภูเขามีเสือภูเขามีเสือ มออีมี งออูงู ดออุดุ ดออุดุ มีงูดุดุ มีงูดุดุ บรรทัดต่อไปนะคะเด็กๆ ลอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเผา เรือสำเภาเรือสำเภา ลอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเผา ปอไอไป นอไอใน ทออะทะ รอเอเร เรือสำเภาไปในทะเล เรือสำเภาไปในทะเล บรรทัดต่อไปนะคะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ เด็กๆชี้ด้วยนะ นออานา ตออาตา ฮออะฮะ มออีมี มออะมะ ขอเอือเขือ นาตาหะ มีมะเขือ นาตาหะ มีมะเขือ พออูภู ขอเอาเขา มออีมี สอเอือเสือ ดออุดุ ภูเขามีเสือดุ ภูเขามีเสือดุ บรรทัดข้างล่างนะคะเด็กๆ รอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเผา เรือสำเภาเรือสำเภา คำต่อไปนะคะ ตออาตา ฮออะฮะ ถออือถือ มออะมะ ขอเอือเขือ ตาฮะถือมะเขือ ตาฮะถือมะเขือ ครูมุกก็ได้สอนเด็กๆอ่านไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนการอ่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ